โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะสอบวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการบวกเลขกันนะคะ
ครูครับ ถ้าผมสอบผ่าน แม่ผมจะให้200พ่อผมจะให้300งานนี้รวมกันเป็น600ผมไม่พลาดแน่ครับ
โอ้ยเพื่อน200บวก300มันก็ได้400เลยครับ
ผิดทั้งคู่แหละ200บวก300ก็ได้500สิครับนั้น
โอ้โหเก่งมากเลยลูกภูมิพัฒน์หนูนี่ตอบถูกตลอดเลยมีของดีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มีครับนี่แหละครับผมกินทุกวัน
ไหนเอามาให้ครูดูสิ เฮ้ยนี่มันวิตามิน DHA นี่หลานครูก็ทานตัวนี้อยู่เหมือนกันปีที่แล้วนะสอบได้ที่หนึ่งเลย
มันดียังไงครับ
วิตามิน DHA ตัวเนี้ยช่วยบำรุงสมองเพิ่มความจำเพิ่มสมาธิช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยให้พวกเราเจริญอาหารแล้วก็อารมณ์ดีสมวัยอีกด้วย
ว้าว
อ่ะแบ่งให้เพื่อนกินหน่อยนะลูกนะ มาชิมกันเลย เนี่ยสองคนเนี้ยต้องให้คุณแม่ซื้อให้ทานแล้วนะจะได้เรียนเก่งความจำดีเหมือนภูมิพัฒน์
เฮ้ยเราขอซื้อต่อหนึ่งกระปุกได้ไหมเดี๋ยวถ้าเราสอบผ่านแล้วได้รางวัลแล้วเราจะรีบเอามาจ่ายเลยจะได้จริงเลย